สำหรับการดึงรูปภาพจาก ClipArt เข้ามาใช้นะครับ ก็ง่ายคล้ายๆกับวิธีการเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเราไปที่เมนู Insert นะครับ แล้วก็ Picture เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้เราจะเลือกที่ ClipArt แทนที่จะเลือกที่ From Picture นะครับเมื่อเลือก ClipArt เสร็จเรียบร้อยแล้วที่ Task Pane สังเกตนะครับเขาจะมีคำสั่งอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Organize Clip นะครับ ให้เราคลิกที่ Organize Clip นะครับ เมื่อคลิกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะปรากฏ Dialog Box ของอันนี้เนี่ยในเครื่องเพิ่งติดตั้ง Office นะครับเขาก็จะถามเราว่าเขาต้องการให้จะต้องการให้ PowerPoint ไปค้นหารูปภาพใน hard hard drive ที่เรามีอยู่ไหม แล้วก็เก็บเป็นคลิปเอาไว้ให้เรานะครับสำหรับตอนนี้นะผมยังไม่ต้องการนะ ขออนุญาตผ่านไปก่อนอยู่คลิกที่ later นะฮะให้เขาทำที่หลัง ตรงนี้เนี่ยจะปรากฏ ตัวนี้ตรงตรง Microsoft Clip Art เนี่ยจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับเป็นโปรแกรมย่อยที่ซ่อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถจะไปเลือกรูปภาพได้นะครับ ก็คือวิธีการจัดการก็จะเป็นโฟลเดอร์นะครับ จะมี favorite นะครับ favorite ซึ่งอยู่ใน my collection นะครับ แล้วก็ unclassified clips อันนี้หมายถึงว่าเขายังไม่สามารถจะจัดกลุ่มได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เราจะไปใช้นะครับ ก็คือ Office Collection นะครับ ที่ Office Collection เนี่ยเราสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ ที่เครื่องหมายบวกนะฮะ เราคลิกลงไป ถ้ามีเครื่องหมายบวกเนี่ยหมายความว่าจะมีโฟลเดอร์ย่อยอยู่นะครับ เมื่อเราคลิกลงไปเรียบร้อยนะฮะ จะมีโฟลเดอร์โฟลเดอร์ย่อยให้เราให้เราเลือกรูปภาพจะอยู่ในโฟลเดอร์พวกนั้นนะครับ เราลองดูที่ Academic แล้วกันนะครับ ที่ Academic เมื่อเราคลิกลงไปเรียบร้อยแล้วจะมีรูปภาพอย่างเป็นรถบัสนะครับ แล้วก็รูปอื่นๆอีกปรากฏมาให้เราเห็นนะครับ เราสามารถจะไปเลือกได้ วิธีการเลือกก็คือว่าเราจะไปคลิกที่รูปภาพนะฮะ รูปตัวอย่างที่เราเห็นอยู่เสร็จแล้วจะมีลูกศรนะฮะเราคลิกที่ลูกศร เสร็จแล้วเราใช้คำสั่ง copy นะครับ เมื่อ copy เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะเขาจะเก็บเอาไว้ไว้ในใน clipboard เก็บไว้ให้เรานะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้เรากลับคลิกไปที่ PowerPoint ซึ่งอยู่ด้านหลังนะฮะ เมื่อคลิกที่ PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านไปที่เมนู Edit นะครับโอเค เสร็จแล้วก็บอกว่า paste ออกมานะครับ เราก็ได้รูปภาพปรากฏอยู่ในงานของเรา อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆ ส่วน Clip Art เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เป็นลักษณะโปรแกรมที่เราไปเลือกไปเลือกเลือกไฟล์งานอยู่เขาจะภาพเก็บอยู่ไปที่ที่ taskbar ของ Windows นะครับ ลองดูก็ได้ที่ด้านล่างที่ taskbar จะเห็น Clip Art เนี่ยอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะเรียก Clip Art กลับขึ้นมาอีกทีนะฮะ เราก็คลิกไปที่ Clip Art คลิกไปที่โปรแกรม Clip Art เนี่ยนะฮะ Microsoft Clip เสร็จแล้วเปิดเราก็เปิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราอยากจะได้รูปภาพไหนนะครับ เราก็ไปเลือกในในโฟลเดอร์สังเกตว่าถ้ามีเครื่องหมายบวกนะครับ จะมีโฟลเดอร์ย่อยให้ท่านเข้าไปไปเลือกได้นะครับเขาก็แบ่งหมวดหมู่รูปภาพมากมายทีเดียวมาให้เราใช้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ Microsoft PowerPoint ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราใช้เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะปิดตัว Clip Art ไป คือหมายความว่าเราไม่ต้องการรูปภาพแล้ว ก็คลิกที่ปุ่ม close เป็นเครื่องหมายกากบาทนะฮะ คลิกไปเขาจะถามเราว่าตอนนี้เราเราได้เก็บไฟล์ไว้ใน clipboard นะฮะคือตอนที่จำได้ไหมตอนเรา copy รูปภาพ ตัวอย่างเข้าไปเนี่ยนะฮะเราจะเก็บเอาไว้เขาถามว่าจะให้เราจะเก็บ ค้างไว้ใน clipboard ไหม ผมไม่แล้วกันนะครับ เราคลิก no ออกมานะครับเราจะกลับมาที่หน้าสไลด์นะฮะซึ่งจะมีรูปภาพของเราปรากฏอยู่เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับง่าย